ผมจะคุยเรื่องของคุณทรัมป์ก่อน เรื่องของคุณทรัมป์ ที่เป็นตัวแสดงทางสังคมที่เป็นบทเรียนน่าศึกษามาก ที่ เอ่อ เป็นถึงประมุขรัฐประธานาธิบดีนะครับ จริงอยู่วันนี้ท่านไม่ได้เป็นก็จริงแต่เป็นท่านเป็นอดีต โอระดับ อย่างนี้ในอเมริกาเขาถือว่าบ่มีไกด์ถ้าทำผิดก็ผิดครับ แต่ปัญหาว่าความผิดที่คุณทำทำนี่ โอ้โหมัน สามสิบปีที่แล้ว เรื่องการล่วงละเมิดทางเพศ กับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ที่พิสดารคือ เรื่องมันสามสิบปีครับ ฟ้องความกันได้ แล้วเป็นการละเมิดทางเพศในห้างสรรพสินค้าใหญ่ เรื่องนี้มันก้ำก้ำกึ่งกึ่งผมไม่อยากจะคุยรายละเอียดมากเพราะว่าแฟนคลับที่เป็นคนไทยนะครับสุนัย เอ่อ ใน Sunai TV สุนัยแฟนคลับนี่เป็นแฟนคุณทรัมป์ก็เยอะ แต่ผมขออนุญาตเอาเรื่องนี้มาอธิบาย นะครับว่า เรื่องราวเป็นอย่างไร ส่วนเรื่องคะแนน การลงคะแนนในประเทศไทยนี่ขอเวลาสักนิดหนึ่งเพราะอะไรครับ ผมไม่ได้หลับได้นอนตั้งแต่คืนวันอาทิตย์ของเมืองไทย ก็มันคับก้ำกึ่งอยู่กับ เอ่อ เช้า วันเอ่อเช้าวันวันจันทร์ ของที่นี่จำจำวันเวลาไม่ถูกแล้วตอนนี้นะครับ แต่ว่าการนับคะแนนเนี่ยผมเก็บรายละเอียดมาตั้งแต่ ช่วง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ช่วง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก้าวไกลยังนำ เอ่อเพื่อไทยอยู่ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตามมาที่อันดับสาม คือภูมิใจไทย แต่ว่าจำนวนยอดจริงๆนั้นเนี่ย มันผันแปรเรื่อยนะครับพอพอเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้านี่มันชักจะเพี้ยนแล้วครับ นี่ครับตัวเลขมันวิ่ง ลัดลงมาบ้างมากบ้างน้อยบ้างนี่นะครับ ก็เลยอ้าวทีนี้จะทำยังไงดี ผมบอกงั้นเดี๋ยวคอย คอยให้ตัวเลขมันนิ่งแต่ไม่ต้องคอยแล้วล่ะผมว่านะ คือ ตัวเลขมันมันแม้จะนิ่งแต่มันก็จะเห็นชัดว่า ไม่น่าจะหนีไปจากนี้แต่ สองเดือนนี่ยังมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับ สองเดือนนี่ยังมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะ กกต.มันจะรับลูก จากเสียมาดำเนินการ ฟังคำผมไว้ก็แล้วกันครับแล้วเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ท่านฟัง มีบุคคลคนหนึ่งครับคุณทรัมป์เนี่ยท่านรู้จักแล้วจากในฉาก แต่อีกบุคคลหนึ่งนี้เป็นนักเขียนครับนักหนังสือพิมพ์ นะครับคุณเจนคาร์โล ผมให้ดูรูปตามข่าวเลยครับ คุณเจนแคโรลเป็นนักข่าว นี่อายุปัจจุบันก็เธอก็ เจ็ดสิบกว่าเนี่ยนะครับ ย้อนหลังไปเมื่อสามสิบปีนี่เธอก็ประมาณอยู่สี่สิบเนี่ย สามสิบปลายปลาย สี่สิบต้นต้น ก็คงจะ แหม ผมก็ไม่อยากจะแสดงความเห็นเดี๋ยวจะกลายเป็น เอ่อเป็นความไม่สุภาพต่อต่อสตรีเพศที่นี่ ท่านมาดูนะครับ ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่มากในอเมริกา สำนักข่าวอินเตอร์นี่ลงหมดเพราะอะไรก็เป็นอดีตประธานาธิบดี แล้วคุณทรัมป์กำลังจะเป็น กำลังจะลงสมัครประธานาธิบดีรอบที่สอง แนวโน้มจะได้เป็นแคนดิเดตของพรรครีพับลิกันด้วย เพราะว่าที่ผมอยู่ในอเมริกานี่ยังไม่มีคู่ ยังไม่เห็นคู่แข่งว่างั้น ยังไม่เห็นคู่แข่งคุณทรัมป์สำหรับปีหน้านะ เจอคดีอย่างนี้เขาเหนื่อยเหมือนกันนะครับ ซี เอ็น บอกว่าคณะลูกขุนได้ตัดสินแล้วว่าโดนัลด์ทรัมป์ล่วงละเมิดทางเพศ คุณแคโรล เป็นคดีแพ่งเขาฟ้องคดีแพ่งครับ เรียกค่าเสียหาย ได้ค่าเสียหายมาห้าล้านเหรียญ เอาสามสิบคูณก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบล้านนะครับโดยประมาณ ใน ซี เอ็น บี ซี ก็เหมือนกันครับลงรูปของเธอ นะครับ พาดหัวบอกว่า โดนัลด์ทรัมป์ล่วงละเมิดทางเพศทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ต่อคุณแคโรล คณะลูกขุนได้ตัดสิน แม้แต่ บี บี ซี นี่พาดหัวได้ที่ดีจริงๆครับ พาดหัวปั๊บรู้เรื่องรายละเอียดเลย เจนแคโรล jury fire ทรัมป์ นะครับ บอกเลยครับว่า มีการล่วงละเมิดทางเพศ นักเขียนใน ห้างสรรพสินค้า Department Store ในนิวยอร์ก ข่าวนี้มีเยอะมากนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าวันนี้ผมระมัดระวังที่สุด ไม่ให้เผื่อเดี๋ยว แฟนคลับเขาจะไม่พอใจ หรือว่า คุณทำเกิดมีคนฟังภาษาไทยได้แกจะให้คนผมมาฟ้องฟ้องผม <laughs> แต่ไม่มีนะครับที่นี่ แต่ว่าเอาให้เป็นธรรมครับเขาก็เป็นผู้มีอำนาจในประเทศนี้เราก็มาแบบไทยๆครับลี้ภัยอยู่ ผมเลยเอาคำแปลจาก วี โอ เอ ครับ ไม่มีผิดอะ Voice of America ภาคภาษาไทย มารายงานท่าน คณะลูกขุนตัดสินคดีทรัมป์ละเมิดทางเพศนักเขียน หญิงเกือบสามสิบปีก่อน นะครับ ท่านอ่านไปกับผมพร้อมๆกันเลยครับท่านอาจจะไม่ต้องเสียเวลาไปค้น แล้วเดี๋ยวเราจะได้คุยกันต่อ คณะลูกขุนที่นิวยอร์กตัดสินในวันอังคารที่ผ่านมา อาทิตย์นี้ครับ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ โดนัลด์ทรัมป์ ละเมิดทางเพศ ต่อแคโรลในศตวรรษในทศวรรษที่หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ และเห็นว่าเขาทำให้ชื่อเสียงของเธอเสื่อมเสีย ลูกขุนสั่งให้ทรัมป์จ่ายเงินค่าเสียหายต่อแคโรลห้าล้านดอลลาร์ ตามรายงาน จากข่าว ทรัมป์ วัยเจ็ดสิบหกปี ซึ่งกำลังหาเสียงเพื่อให้ได้เป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันลงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในปีหน้า มีแผนที่จะยื่นอุทธรณ์ คดีไม่จบนะฮะเขายื่นอุทธรณ์ โดยการยื่นอุทธรณ์ทำให้ทรัมป์ยังไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายต่อแคโรล แคโรล ปัจจุบันนี้อายุเจ็ดสิบเก้าปีครับ สามสิบปีที่แล้วเธอก็ สี่สิบเก้านะครับ เธอได้กล่าวบอกว่าในการกล่าวในคดีว่าทรัมป์ได้ข่มขืนเธอ ที่ห้าง ดังแห่งนิวยอร์ก ชื่อเบิร์กดอฟกูดแมน ในห้องทดลองเสื้อ เธอคิดว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นช่วงปีหนึ่งเก้าเก้าห้าหรือไม่ก็หนึ่งเก้าเก้าหก เธอยังจำไม่ได้เลยว่าปีไหนแน่ แต่ว่าสี่สิบปีที่แล้วหนึ่งเก้าเก้าห้าหรือหนึ่งเก้าเก้าหก เขาก็ลงสองด้านคุณทรัมป์ก็ก็แก้ข้อหาด้วยนะครับแต่ขณะนี้ลูกขุน ท่านจะเห็นนะครับลูกขุนนี่คือตัวแทนของประชาชนที่เขาเลือกเข้ามา ดังนั้นความเสมอภาคทางกฎหมายของอเมริกานี่ ไปวิ่งเต้น ศาลก็ไม่มีทาง เพราะเขาใช้ลูกขุนตัดสิน แล้วก็ ตัวศาลเป็นคนวางวางกฎหมาย แคโรลกล่าวว่าทรัมป์ทำให้เธอเสียชื่อเสียงจากการที่เขียนมีการเขียนโพสต์ลงใน แพลตฟอร์มโซเชียล ของคุณทรัมป์นะครับ เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว โดยทรัมป์ระบุว่าคำกล่าวหาของเธอเป็นคำโกหก เข้าใจว่าที่เสียหายก็คือเรื่องมันเกิดแล้ว ก็เลยโต้กันในหน้าหนังสือในหน้าสื่อออนไลน์ ข่าวรอยเตอร์รายงานว่าอันนี้ วี โอ เอ เขาก็อ้างรอยเตอร์ด้วยนะ แม้หลักฐานที่เกี่ยวกับการละเมิดทางเพศจะ เพียงพอต่อการเดินเรื่อง ให้ทรัมป์ต้องรับผิดชอบจากเหตุทำร้ายร่างกาย แต่ลูกขุนไม่พบว่าเกิดการข่มขืน คือหลักฐานลูกขุนเชื่อเพียงแค่ ว่าเป็นการทำร้ายร่างกาย แต่ไม่ ยังไม่มีหลักฐานมากพอว่าเรื่องข่มขืนเอานี่เป็นประเด็นนะฮะเป็นประเด็น ก็มาสี่สิบปีมาแล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นดำเนินคดีเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมาทรัมป์ไม่เดินไม่เดินทางไปร่วมกระบวนยุติธรรมนี้แม้แต่ครั้งเดียวมันเป็นคดีแพ่งพิจารณาลับหลังได้ทรัมป์ได้เขียนข้อความลงในโซเชียล ประณามคำตัดสินครั้งนี้ว่าเป็นเรื่องอัปยศ และว่าเขาไม่รู้เรื่องว่าแคโรลคือใคร แม่ เอานะฮะนี่ก็ ท่านเห็นแล้ว มีหนังสือพิมพ์ลงกันเยอะแยะนะครับ แต่ผมมาตั้งคำถามว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ย ในประเทศไทยเนี่ย ถ้า ไม่ต้องพูดถึงประมุขแห่งรัฐละครับ ประมุขของเรานี่เป็นกษัตริย์ นะครับ ประมุขของเขานี่เลือกตั้ง ประมุขของเราแม้จะมีเรื่องอื้อฉาว เกี่ยวกับเรื่องครอบครัว ท่านยา ศรีรัตน์ยายุวธิดา ปรากฏว่าเวลาหย่าแล้วนี่ พ่อแม่ พี่น้องภรรยา ที่เป็น เอ่อภรรยาที่เป็นภรรยาท่านเนี่ยนะเดือดร้อนหมดนะถูกจับกันหมด ไม่มีใครกล้าแจ้งความ ดังนั้น เมื่อไม่มีการแจ้งความก็ไม่มีคดีเริ่มต้น ถูกไหมครับ เอาละไม่เป็นไรอันนั้นผมว่าไม่ต้องไปพูดถึงประมุขรัฐหรอก เอาแค่ว่า เป็นเรื่องทหารก็แล้วกัน ผมพยายามจะหาคดีบางอย่างที่ ให้ท่านเห็นถึงความเท่าเทียมกันทางกฎหมาย เรามีหลักการว่าเราเท่าเทียมกันทางกฎหมายทุกคนอยู่ใต้กฎหมาย แต่ในทางปฏิบัติ การที่จะขึ้นสู่ศาลเพื่อพิสูจน์ความเท่าเทียมกันทางกฎหมายนี่ กระบวนเราเรียกว่ากระบวนการพิจารณา ขึ้นไม่ได้แล้วครับ ลองมีคดีความเกี่ยวกับคนใหญ่คนโตในประเทศไทยที่เขามีอำนาจทางการเมืองมีอำนาจทางการทหารด้วยครับ คนที่เป็นผู้เสียหายนี่แค่จะเดินขึ้นศาลนี่ก็ กว่าจะเดินผ่านชั้นตำรวจแจ้งความ ตำรวจก็ไม่กล้าทำคดีให้แล้ว สมมติว่าตำรวจกล้าส่งให้ ทำสำนวนส่งให้อัยการ ถามว่าอัยการกล้าฟ้องไหม สมมติว่าถ้าอัยการกล้าฟ้องศาลจะตัดสินยังไงโอ้โหมันหลายขั้นตอน เอามาดูตัวอย่างเป็นรูปธรรมสักหน่อย เรื่องนี้เกิดเหตุทหารฆ่าประชาชน ที่ วัดสระปทุมจำได้นะครับในเหตุการณ์พฤษภาเลือดเสื้อแดงราชประสงค์เลือดเมื่อปีห้าสาม ปรากฏว่าฟ้องคดีก็แสนยาก ก็มีตัวแทนฟ้อง บอกว่าทหารยิงประชาชน ทีนี้เมื่อทหารยิงประชาชนนี่มันเป็นวิสามัญฆาตกรรมมันต้องมีการเขาเรียกว่าชันสูตรพลิกศพ ยิ่งถ้าเอกชนฟ้องนี่ต้องชันสูตรพลิกศพมันไม่มีนี่ครับ อัยการก็ไม่ฟ้องก็ทำไงอ่ะ นี่คือข้อเท็จจริงฮะ คุณจตุพรพรหมพันธ์ที่เป็นประธานนปชก็ทำเรื่องฟ้อง โดย ยื่นฟ้องมีการสืบพยาน แค่สืบพยาน เพื่อจะแก้ปัญหาเรื่องไม่ได้ไม่ได้มีการพลิก เอ่อเขาเรียกว่าชันสูตรพลิกศพต้องสืบพยานให้ศาลเห็นเชื่อว่าใช่เพราะว่า กฎหมายไทยนี่ถ้าเป็นคดีอาญา ต้องให้อัยการฟ้องเท่านั้นถ้าพลเรือนผู้เสียหายจะฟ้อง ต้อง ไต่สวนสืบพยานว่ามีมูลหรือเปล่า ก็ยิงกันจนเห็นชัดอย่างนั้นไม่มีมูลยังไงวะ ก็เลยต้องสืบพยานก่อน พยานปากสำคัญ เอาเฉพาะที่วัดปทุม คือคุณณัฐ ธิดา หรือคุณแหวน คงจำเธอได้นะครับคนนี้ เป็นพยาน ตอนนั้นยังไม่มีการรัฐประหาร เกือบจะเกิดรัฐประหารไอยุทธนี่แหละ ไอยุทธจะทำรัฐประหารแล้ว เธอก็ทำการเป็นพยานสืบในศาลครับ จนกระทั่งศาลบอกมีมูลแล้ว มีมูลแล้ว ก็สามารถจะพิจารณาคดีได้ แต่พออายุยึดอำนาจปั๊บ ศาลยุติธรรม จำหน่ายคดีออกเลยบอกว่าเรื่องนี้ ให้ไปพิจารณาที่ปปช.ก่อน เพราะ ไอ้เจ้าอภิสิทธิ์มันไปร้องที่ปปช.มันไปร้องที่ศาลปกครอง อ้าวเป็นเรื่องอีก ตรงนั้นไม่เป็นไรครับ วันนี้เป็นความเจ็บปวดที่สุด ของ ประชาชน พี่น้อง ญาติพี่น้องที่เขาเสียชีวิตกัน คุณณัฐวุฒิก็จะตามเรื่องต่อ จตุพรไม่เอาแล้วขายไปแล้วเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ ปรากฏว่าคุณแหวนนี่เอง กลับเจอคดีอีกสารพัดเลยครับ ถูกข่มขู่จากทหาร ถูกยัดคดีอีก นี่ครับ หนังสือพิมพ์ลงข่าว เมื่อพยาบาลคุณแหวนนี่เป็นพยาบาลอาสาสมัครนะ ตกเป็นเหยื่อระดมต้องถูกจับ มีการระดมเงินช่วยเธอเก้าแสนประกันตัวแหวนจาก การเป็นพยานในคดีหกศพวัดปทุม พอยึดอำนาจปั๊บมันล่อเลยเห็นหรือยังครับ ไม่ใช่ล่อแค่นั้นนะ ยังเจอคดีอื่นอีกครับ ยังล่อคดีหนึ่งหนึ่งสองอีกครับ เอาคดีอื่นมาล่อเขาอีก นี่ครับหลักฐาน แหวนถูกคดีหนึ่งหนึ่งสอง เหตุถูกกล่าวหาว่าส่งข้อความในกลุ่มไลน์ สู้คดีอีก ยังดีครับศาลยกฟ้องยังไม่จบอีกครับมีคดีอื่นอีกครับ มีคดีปาระเบิดถูกยัดอีก เธอต้องเป็นจำเลยในคดีปาระเบิดอีกครับ ท่านเห็นหรือยังครับ ว่ายังไม่ต้องพูดถึงเรื่องประมุขรัฐเรื่องความเสมอภาคทางกฎหมาย แค่ทหาร คนทำรัฐประหาร สังหาร ไอ้ยุทธนี่มันอยู่ร่วมสังหารประชาชนด้วยนี่ตอนเป็นคสช.ท่านเห็นหรือยังครับ ดังนั้นท่านก็คงจะโหวตได้เนาะ ท่านเห็นอย่างนี้แล้วท่านก็พอรู้แล้วว่า ประเทศไทยนี่มันห่าง ห่างจากอารยะประเทศอีกเท่าไหร่ ดังนี้ดังนั้นแม้วันนี้จะมีการ โหวตด้วยความอึดอัดฝากความหวังไว้ กับพรรคก้าวไกล เดิมฝากความหวังไว้ กับพรรคเพื่อไทยแต่รู้สึกว่าพรรคเพื่อไทยยังทำไม่ได้ถึงใจพรรคก้าวไกลเขาได้ถึงใจกว่า เสียงก็เลยไปตุงตรงนั้นแต่พรรคก้าวไกลก็ยังไม่ได้เสียงข้างมาก ไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเสียง ตัวท่านตัวก้าวไกลเอง ก็ได้หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ดังนั้น การที่จะ มาแก้ปัญหาเรื่องนี้ ผมดูแล้วก็ยัง ยังห่าง ยังต้องมีกระบวนการที่จะต้องหาทางร่วมมือกัน นะครับเพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลและ เรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในหลายหลายร้อยเรื่องในประเทศไทย ที่ยังไม่มีความเป็นธรรมไม่มีความเสมอภาคทางกฎหมาย ผมเอาตัวอย่างนี้มาให้ท่านดูเพื่อให้ท่านได้ข้อคิดแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไป